วันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณวัดใหม่โคกมะรุม ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองพบชาวบ้านนำกระดาษเขียนตัวเลขให้เจ้าโทนใช้หางเขี่ยเสี่ยงทาย เพื่อขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงดวงที่ผ่านมาเจ้าโทนแมวแม่ตะเคียนเสี่ยงทายตัวเลขให้แฟนคลับสมใจปรารถนากันเป็นประจำทำให้เจ้าโทนกลายเป็นแมวเซเลบที่มีแฟนคลับติดตามกันเป็นจำนวนมาก และในช่วงใกล้วันหวยออกจะมีชาวบ้านถามหาเลขเสี่ยงทายเจ้าโทนกันอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้เจ้าโทนโชว์ลีลาใช้หางเขี่ยตัวเลขเสี่ยงทายได้เลขศูนย์สี่ให้ไปเสี่ยงดวง เจ้าโทนเป็นแมวเพศผู้ที่ขนาดตัวใหญ่สีดำขาวอายุประมาณสี่ปีเมื่อหลายปีที่ผ่านมานั้น ทางกรรมการวัดใหม่ได้ไปอัญเชิญต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณมาจากสุพรรณบุรีระหว่างทางได้ยินเสียงแมวร้องจึงได้จอดรถเทรลเลอร์จอดเพื่อตรวจตามหาเสียงแมวพบว่าในโพรงแม่ตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณนั้นมีแมวสีดำตัวขนาดใหญ่ได้ซุกซ่อนอยู่ด้านในโพรง จึงได้นำมาเลี้ยงดูอยู่ที่วัดใหม่แล้วตั้งชื่อให้ชื่อว่าเจ้าโทน และมีลุงเปียกกรรมการวัดใหม่เป็นคนคอยดูแลให้อาหารในตอนเช้าจะปล่อยให้มาเดินเล่นอยู่โดยรอบแม่ตะเคียน และในตอนเย็นก็จะเก็บเข้ากรงไว้เพื่อป้องกันอันตราย ที่ผ่านมาเจ้าโทนขึ้นไปนอนทับบนแผงลอตเตอรี่แม่ค้าภายในวัดใหม่โคกมะรุมที่แผงไหน ชาวบ้านนักท่องเที่ยวไม่พลาดแห่ซื้อเลขที่เจ้าโทนนอนทับหรือใช้เท้าเหยียบที่สลากกินแบ่ง เชื่อเป็นการบอกใบ้เลขเด็ดและหากขึ้นไปนอนที่รถยนต์คันไหน ไม่พลาดนำหมายเลขทะเบียนนำเสี่ยงดวง ได้เลขเด็ดสมใจปรารถนาและบางรายนำกระดาษเขียนตัวแล้วมาให้เจ้าโทนใช้ขาและหางเขี่ยเพื่อเสี่ยงทายตัวเลขแล้วนำไปเสี่ยงดวงสมใจปรารถนาก็จะซื้ออาหารสำเร็จรูปสำหรับแมวพร้อมทั้งปลาทู เพื่อนำมาเป็นรางวัลให้กับเจ้าโทนและแฟนคลับก็มาอุดหนุนกระเป๋าที่มีโลโก้เจ้าโทนเพื่อนำเป็นค่าอาหารหักโฮกับแมวเซเลบทำให้ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาหาเจ้าโทนกันอย่างต่อเนื่อง